สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงโครงงานอาหารสร้างสุขหรือ Happy Bite ค่ะ ที่มาของโครงงานนะคะก็คือจากประสบการณ์ส่วนตัวพบว่าช่วงที่มีความเครียดหรืออารมณ์ไม่ดีมักจะส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ เช่น ไม่มีสมาธิในการเรียน ไม่มีพลังในการทำกิจกรรมต่างๆ เมื่อสังเกตตัวเองก็พบว่าการรับประทานอาหารบางประเภทช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น หรือช่วยลดความเครียดและทำให้รู้สึกมีพลังมากขึ้นค่ะ จึงเกิดเป็นแนวคิดในการทำโครงงานอาหารสร้างสุข เพื่อศึกษาว่าอาหารที่มีสารช่วยกระตุ้นเซโรโทนินและโดพามีน รวมถึงสารอาหารที่ช่วยลดความเครียดจะส่งผลต่ออารมณ์และสุขภาพโดยรวมอย่างไรค่ะ โดยเป้าหมายของเรานะคะก็คือต้องการที่จะสร้างความสุขผ่านการเลือกบริโภคอาหารที่มีผลต่อสุขภาพจิตใจในระยะเวลา 15 วันค่ะ สาเหตุที่ทำให้ทานอาหารอย่างมีความสุขนะคะ จะมีทั้งหมด 3 สาเหตุก็คือ 1. อาหารเพิ่มเซโรโทนิน 2. อาหารเพิ่มโดพามีน 3. อาหารลดความเครียดค่ะ ระยะเวลาในการทดลองนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาถึงวันที่ 15 กุมภาเป็นระยะเวลา 15 วันค่ะ การดำเนินการนะคะ 1. บันทึกชีวิตประจำวัน จดบันทึกวิธีการเลือกอาหารในแต่ละครั้ง 2. ประเมินความสุข ใช้สเกลความสุข 1-10 คะแนน เพื่อวัดความรู้สึกก่อนและหลังทานอาหาร 3. สังเกตความรู้สึก วิเคราะห์ว่าความสุขเพิ่มขึ้นหรือลดลงหลังจากทานอาหาร
ตารางดังกล่าวนะคะ เป็นตารางแสดงผลการดำเนินงานทั้งหมด 15 วันค่ะ วันที่ 1 รับประทานเป็นกล้วย แอลมอนด์ ขนมปังโฮลวีต ตอนเวลา 7:30 น. ความรู้สึกก่อนทาน 4 ความรู้สึกหลังทาน 8 รู้สึกอิ่มท้อง ผ่อนคลาย สารอาหารที่ได้รับนะคะ จะเป็นทริปโตเฟน แมกนีเซียม วันที่ 2 นะคะ รับประทานเป็นข้าวไก่เทริยากิ เวลา 11 โมง ความรู้สึกก่อนทาน 2 ความรู้สึกหลังทาน 7 รู้สึกอร่อย อิ่มท้อง สารอาหารที่ได้รับนะคะ เป็นโปรตีนค่ะ อาหารที่รับประทานในวันถัดไปนะคะ ก็จะเน้นอาหารที่ให้สารอาหารเกี่ยวกับวิตามิน โปรตีน ทริปโตเฟน เพราะจะช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนิน และโดพามีน ความรู้สึกที่ได้รับหลังจากรับประทานอาหาร ประเมินจากคะแนนก็พบว่าให้ความรู้สึกอิ่มท้อง รับประทานแล้วมีความสุขสดชื่นมากขึ้นค่ะ
สรุปผลนะคะ หลังจากดำเนินงานมาครบทั้งหมด 15 วันแล้วค่ะ โดยการรับประทานอาหารที่ช่วยกระตุ้นการหลั่งเซโรโทนิน และโดพามีน รวมถึงอาหารที่ช่วยลดความเครียด ทำให้ร่างกายและจิตใจมีความสุขขึ้นจริงค่ะ และสามารถลดความเครียดได้จริง แต่ความเครียดนะคะ ก็อาจจะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วย เช่น สภาพอากาศ อากาศร้อนก็อาจจะทำให้เรามีความเครียดเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาจากการทำการทดลองนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้แน่ชัดมากค่ะ แต่ผลที่ได้หลังจากการกินนอกจากลดความเครียดได้แล้วก็คือการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ พฤติกรรมการกินเปลี่ยนไปในทางที่ดี มีความตั้งใจในการเลือกอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น และลดอาหารที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ หลังจากการสังเกตการให้คะแนนหลังรับประทานอาหาร ก็พบว่าอาหารก็เป็นตัวช่วยเพิ่มความสุขให้กับร่างกายเราได้ค่ะ พยานความสุขนะคะก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่ไปเรียนด้วยกันทุกวันค่ะ เริ่มสังเกตว่าเราเริ่มไม่บ่นหิวในระหว่างเรียน และทำกิจกรรมต่างๆ ได้นานขึ้น และมีความรู้สึกสดชื่นขึ้นค่ะ